เอาขึ้นเด้อโอ้มีกล้วยพร้อมเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะ
ห่างหายไปนานนะครับสำหรับการทำคลิป
ใช่
YouTube ของเราเนาะ
อ่ะ ก็ที่เราหายไปนะคะ ก็คือแอดน่ะแอดวิวน่ะจะเป็นประจำนะคะ เวลามีประจำเดือนนะคะ ก็จะป่วยประมาณ สองสาม วันนะคะ เป็นแบบบางครั้งนะคะ บางครั้งก็ไม่เป็นก็เลยลุกไม่ได้นะคะ ก็เลยลุกขึ้นมาทำคลิปไม่ได้เลยนะคะ แอดเตอร์ก็จะดูแลอยู่ตลอดนะคะทุกคน ก็วันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปทำกิจกรรมนะทุกคน ปีนเขาอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดเตอร์จะมาทำอะไรนะ
ก็ว่าจะขึ้นไปดูไข่มดแดงที่เรามองมองไว้ก่อนนะครับ
ใช่เราไปเซิร์ฟเซิร์ฟไปแล้วเนาะ
เราอ่า เซิร์ฟไว้ก่อนแล้วประมาณสามลังนะครับสามลังได้แต่ว่าลังแบบ
<laughs> รังใหญ่มากนะคะแอดเตอร์ก็จะพาไปแหย่ไข่มดแดงนะคะ
ใหญ่มาก
วันนี้ไปปีนเขาค่ะไปกันเลยค่ะอุ้ยไข่เยอะเลยใช่ไหมเราเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะคะทุกคนอุ้ยอุ้ยพิษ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 เอาเอาเออว้าวทุกคนไข่มดแดงอืมนี่นะคะ
ของลังนี่เป็นไง
ว้าวว้าวทุกคนโอ้ได้เยอะมากได้เยอะมาก
อืม
สุดยอดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาใบไม้ออกก่อนนะคะตอนนี้ และนี่คือไข่มดแดงนะคะ ที่เราแหย่เมื่อกี้นะคะ ทุกคนได้เยอะมากค่ะทุกคนดูสวยๆเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในป่าเหมือนเดิมนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นป่าใหญ่นะคะธรรมชาติเลยอุ้ยอันนี้อะไร ลูกอะไรนี่โอ้
มาลองโยน
แม่หมุนนะมันต้องโยนสูงๆป่ะ
อ่า มีหนังสติ๊กอยู่
วางเลย
อืม
ก็จะหมุน นี่มีหลายสีนะเอาไป ดูดิ
อืมไหนไหน
ดอกสะแบง
เอาไปชำก็ได้นะ
อืม
เห็นเขาหาซื้อกันตามเน็ตเยอะเลย
เอาไป เอาไปร้อยร้อย เป็นพ็อปหน้าต่างพ็อปแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะอินดี้อินดี้อ่ะ ป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันไปต่อทุกคน
อ๋อพี่น้องเอ้ย ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้นะ อือหือ
ขึ้นไป
ขึ้นได้เลยนะ
ขึ้นไปต่อเลย
โอ้โห
ป้า
ไหนไหนหันหน้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าพี่น้อง โอ้โห
โยกได้ด้วยนะ นี่ บันไดเต่าทุกคน บันไดเต่า
เตาใหญ่เตาใหญ่
ไปได้หมดเลยนะ
อือฮะ
เราสามารถไต่ตามเครือ ไปได้หมดเลย
ป่ะ
ยากมากไปค่ะเราเข้าไปป่าลึกอีกนิดนึงนะคะทุกคน วันนี้เราพามาเดินป่าค่ะทุกคนไม่ได้หาอะไรทั้งนั้น <laughs> ไปค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บน เขาค่อนข้างที่จะลึกนะคะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านภูเขาค่ะทุกคน อ่ะ เราก็มาหา ที่มีแม่น้ำด้วยนะคะ เพราะว่าแอดเตอร์กับน้องชาย คิดว่าจะลงไปมุดน้ำหาปลานะคะ ไม่โดนโอ้โดน ปลาอะไร
เขายังยังเตือนเหรอเห็น
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาไก่
ปลาละไก่ โอ้โห ไหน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 
โชว์โชว์โชว์
ปลาพุ่นพุ่นพุ่นโอ้โหตัวใหญ่มากทุกคน
อยากได้อีเลยดินะ
โอ้ ไหน โอ้
เห็ดหาดน้อยเดียวจังวะ
อืม นั่นละ โอ้ได้ได้ปลากดนะคะทุกคน อืม ปลาอะไร ปลาลักไก่นะคะทุกคน
ไก่ สองตัวตัวใหญ่อยู่ข้างหลังนี่ตัวน้อยก่อน
โอ้ ได้แล้วนะคะทุกคน ทุกคนเรามาเจอชะอมค่ะ ชะอมแบบป่าใหญ่เลยนะคะ ทุกคนโชคดีมากๆเลยค่ะ แถวนี้นะคะจะเป็นป่าลึกนะคะ ไม่มีสวนคนนะคะ แล้วมันเยอะมากค่ะทุกคนชะอมดูยอดสวยๆเลยนะคะ นี่ สวยๆเลยค่ะ ทุกคน เนี่ยเดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะคะชะอม แบบเป็นป่าใหญ่เลยค่ะทุกคนแถวนี้นะคะเป็นชะอมหมดเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะเก็บชะอมกลับไปแกงด้วยค่ะดูทุกคน สวยๆเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะเก็บชะอมไปแกงนะคะนี่เป็นป่าชะอมหมดเลยค่ะทุกคน ค่ะเราก็เดินมาถึงกลางเขานะคะ มาเจอที่พัก
เป็นกระต๊อบ
อืม
ที่พัก ของไอ้ชาวบ้านที่มาทำไว้
ใช่
เพื่อที่จะมาจอบวัวจอบควายเนาะ
อืมเพื่อที่จะมาดูวัวดูควายนะ ก็มาพักตรงนี้ได้ก็คือเป็นแบบชาวบ้านทำร่วมกันนะคะ ก็ขึ้นมาก็มาพักได้นะคะ
รวมๆแล้วนะครับวันนี้ยี่สิบกว่าตัว หมายถึงปิง
อืม ปลิงใช่ไหม ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ
เรามาเจอ
หน่อไม้
หน่อไม้นะครับ อึ๊บ ฮักเบิร์ดฮักเบิร์ด ดีดหน้าเจ้าของ อืม แกงหน่อไม้ปาด ย่ำนี่หาอึดได้หน่อไม้
เนี่ย เรื่องหน่อไม้นะคะทุกคน
สะเรามันสะเรา พาได้อยู่ไหนอยู่กระเป๋า ไป
แค่นี้พอ พอได้แล้วค่ะทุกคนหน่อไม้ ว้าว เรามาเจอผลไม้ นี่ อัน อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ เขาเรียกผลไม้ป่าไหมก็ไม่เนาะ มีปลูกแถวตามบ้านด้วยนะ อร่อยหวานค่ะทุกคน อืม ดูผลนะคะ เห็นไหมผลมัน
เหมือนเจลลี่เลย
อืม
เนี่ย
เออมันจะเรื่อยค่ะ ไป นี่จะเป็นทางกลับบ้านของเรานะคะ ปาด
ก็ต้องหัวจะคู่
เออ
เออมือกับปัน
มาเดือแบบลูกโตมากอะทุกคน ดูจากต้นนะ ต้นก็ใหญ่มากป้าดเต๋อ หุ่นมักเดือไหม
อืม
นู่นลูกโตมาก
นี่นี่ลูกสูบ
ลูกสุก
อ๋อเต็มเลย
หุ่นทุกคน เต็มเลย ไปค่ะกลับบ้านกัน
จ๊ะ
ค่ะตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะเรามาสรุปงานกันค่ะจะโอ้ยมันสีคันคาย
ขั้นแล้วกันนะ
นี่ วันนี้นะคะ
ปิงครบตัวเดียวก็ว่าขั้น
คุ้มมากเลยเราได้ชะอมด้วยอันนี้จะเป็น
ป๊าด โอ้ มีอยู่มีไทยเอาแต่ปิงครบก้นกัน
ชะอมที่แบบว่า มันจะมีเอ่อพวก ชาวบ้านที่เขาเอาวัวเอาควายไปปล่อยนะคะเขาทำเหมือนเถียงนาน้อยนะคะที่เราได้ถ่ายทำคลิปลงไปเนาะแต่เป็นกระต๊อบนะคะแล้วก็พักหนักเอาชะอมไปปลูกไว้แล้วทีนี้ชะอมมันก็เลยขยายพันธุ์นะคะทุกคน
อือฮึ กระต๊อบ
ขยายเป็น วงกว้างเนาะเราก็เลยเก็บมานะคะ
อือฮึ
สวยมากดูเยอะมากชะอมอ่ะ
ป๊าด
นี่เป็นป่าใหญ่เลยนะคะทุกคนแล้วก็มีอันนี้ด้วย
อืม
หน่อไม้นะคะ
อืม
นี่ เรามีหน่อไม้ด้วยค่ะทุกคน
ว้าวอ่ะนั่งดีๆละ
ว้า วอันนั้นดีลูกละ
อืม
นี่
อืม
เรามีหน่อไม้ด้วยค่ะแล้วก็มีนี่เลย
อ
ปลากดืค่ะทุกคน
ม
ปรากฏว่า
แบบ คุ้มมากๆนะคะวันนี้เราได้ของกินหลายอย่างเลยค่ะ
ว้าว
แต่สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้
เออเออมันจะบอกป่ามันจะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอวิวและก็ไอเต๋อด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ น้องโอบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายค่ะ
ไอ